สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สกลนครนะคะ และตอนนี้วิมาที่ครามสกลค่ะ บรรยากาศดีมาก ร่มรื่นมากๆ อันนี้น่าจะเป็นขั้นตอนการทำค่ะ ก็จะมีต้นคราม การแช่คราม การตีครามนะคะ การกรองเนื้อคราม แล้วก็เนื้อครามก็จะเป็นแบบนี้ อาหารของหม้อนิล น้ำเปลือกไม้ต่างๆ น้ำด่าง ที่ชาวบ้านเขาเรียกกัน สวัสดีค่ะคุณป้า อันนี้เราสามารถทำเองได้ไหม ได้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ที่นี่มีให้ทำด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ทำ มันต้องติดต่อมาก่อนอย่างน้อย1วันนะคะ สมมุติว่าถ้าใครจะมาทำก็ผ่านเข้ามาก็ติดต่อมาก่อน1วันนะคะ เขาจะได้เตรียมตัวไว้ให้ เพราะจะมีหม้อย้อมมีอะไรต่างๆอะค่ะ เราก็ไม่ทราบว่ามันมีอะไรบ้าง ถ้างั้นเรามาดูผลิตภัณฑ์เขาดีกว่าว่ามีอะไรจะได้อุดหนุนเขา แต่จริงๆเคยมีคนซื้อกระเป๋าไปให้วินะคะ1ใบ เป็นของที่นี่แหละ โลโก้คือใช่เลย วันนี้ไม่ได้พกมา มีกาแฟด้วยนะคะ
ไปหายายนะ เหมือนกัน
ค่ะ
กดลงนิดนึง
เท่านะคะพร้อมกันเลยนะคะ คุณแม่แล้วก็บีบ ไม่ต้องเก่งนะคะ คุณแม่ค่ะ ปล่อยเลยค่ะ ปล่อยปล่อยปล่อยแล้วก็บีบค่ะค่ะน้ำเขาจะเขียวเหลืองนะคะ ค่ะ บีบไปเรื่อยๆค่ะ
ต้องจอง
เขาจะมีกลิ่นหน่อยหนึ่งนะคะ เป็นกลิ่นน้ำหมักค่ะ
กลิ่นมาอะไรรู้ไหมทำยาง
บีบไปเรื่อยๆค่ะ คุณแม่คุณลูกด้วยค่ะ ใต้น้ำค่ะคุณแม่ค่ะ <laughs> คุณแม่ลืม คุณแม่ถือไว้นะคะ <laughs> คุณลูกก็ถือไว้นะคะ ค่ะ ให้เขาเปลี่ยนสีก่อนนะคะคุณแม่
ต้นครามค่ะเขาเป็นพืชตระกูลถั่วค่ะเขาโตเต็มวัยประมาณ3เดือนพอ3เดือนเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเกี่ยวเขาเอามาแช่น้ำพอแช่น้ำแล้วเนี่ยเม็ดสีออกจากทางใบเป็นสีฟ้าเขียวแล้วเราใช้ปูนแดงหรือปูนขาวค่ะลงไปจับเม็ดสีนั้นด้วยการตีกวนพอเราตีกวนเสร็จแล้วเนี่ยสักประมาณ20นาทีนะคะแล้วเขาจะตกตะกอนพอตกตะกอนเราก็เอาน้ำเททิ้งแล้วก็เอาเนื้อครามอะค่ะเอาไปนอนอู่พอนอนอู่ใช่ไหมคะให้เขาสะเด็ดน้ำพอสะเด็ดน้ำให้มากที่สุดเราจะได้เป็นครีมครามครีมครามตรงนี้ยังย้อมไม่ติดค่ะเราจะเอาครีมครามตรงนี้มาก่อหม้อก่อหม้อก็คือต้องเติมน้ำตาลมะขามเปียกน้ำด่างน้ำเปลือกไม้ให้เขาเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตแล้วพร้อมย้อมได้ทำไมถึงบอกว่าครามหมดครามหมดเพราะว่าหลังจากที่เราย้อมเสร็จแล้วเนี่ย เม็ดสีเขาจะเข้าไปในผ้าพอเข้าไปในผ้าแล้วเนี่ยเราต้องพอเสร็จแล้วเราก็ต้องเติมอาหารให้เขาหลังรุ่งเช้าเราก็จึงย้อมใหม่ได้
อื
ให้เขาเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตเราพร้อมย้อมค่ะก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ม ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ในการย้อมนะคะเขาจะเป็นสีเหลืองเขียวก่อนที่อยู่ใต้น้ำนะคะพออยู่ใต้น้ำเนี่ยค่ะเราต้องบีบต้องขยำถ้าเราไม่บีบไม่ขยำครามเขาจะไม่ติดนะคะ
อันนี้ไง
ค่ะ
ด้วยความที่พี่เขาเห็นว่าเราตั้งใจมากนะคะ ก็เลยให้ทำต่อค่ะ แต่ว่าจะต้องทำไปหลายๆหม้อนะคะ เพราะว่าอาหารของครามมันเริ่มหมดแล้วค่ะ มีลาย
ลองเลือกดูก่อนค่ะก็จะเป็น
ก้นหอย ลายเมฆ
ลายเมฆก้นหอย
ลายไผ่
หรือว่าเป็นลายทางลายไผ่ค่ะหรือว่าจะเป็นลายนี้ลายเกล็ดนาคีก็ได้ค่ะ
หนูอยากได้เป็นดอกดอก
ถ้าเป็นดอกดอกใช่ไหม ดอกดอกมันจะได้อย่างเป็นวงกลมค่ะ
ต้องดูฝั่งนู้นปะ
เดี๋ยวให้ดูนะคะ
อ๋อฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็มีค่ะ ก็สลับไปสลับมา
อันนี้อยากได้ feel นี้
feel นี้เรา
ต้องพับเป็นสามเหลี่ยมเหรอคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะทำเป็นครึ่งครึ่งก็ได้ค่ะฝั่งนี้เป็นลายนี้อีกฝั่งนี้เป็นอีกลายหนึ่งก็ได้ค่ะ
มันจะสวยไหม
ก็สวยค่ะเพราะว่า เราเป็นผ้าพันคอใช่ไหมคะพอห้อยลงมาเนี่ย ซ้ายขวาไม่เหมือนกันก็ได้
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วก็ตัวคลุมอย่างเงี้ยค่ะ สวยเหมือนกัน
มัดกันเลย
ค่ะให้เท่ากันนะ ปึ๊บใช้หนังยางสองเส้นรัดตรงนี้ให้แน่นค่ะ โอเคเดี๋ยวนะเอามา รัดเช่นกันค่ะรัดหนังยางก่อนใช้หนังยางสองเส้นรัดให้แน่นค่ะ
อันนี้ตัด ยากไหม ไม่ยากง่าย มันอยู่ที่เราว่าจะรังสรรค์ลายมันเป็นยังไง มัดเสร็จแล้วนะคะ ไปย้อมกัน ลงเลยนะคะ
ค่ะลงเลย ขยำใต้น้ำสองมือเลยค่ะ กระจายผ้าออกด้วยแล้วก็ค่อยๆบีบไปเรื่อยๆ บีบปูนะ
ออกไปเลย
ค่ะมันจะไม่ติดเสื้อผ้านะคะแต่ว่ามันจะติดที่จมูก
อ๋อ
หม้อเลย
ได้แล้ว ไหนตัวนี้บะ
ผมจะลงไป ผมแล้วเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกแล้วไม่ให้เกี่ยวกับคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ หน้าขาว
ย้อมผ้าไม่พอย้อมหน้าด้วย
ค่ะใช่ค่ะ น่าจะได้สวยๆเหมือนคนย้อม
ต้องผึ่งแดดไว้ประมาณ5 นาทีใช่ไหมครับหรือว่าไม่ถึง
ให้เขาเปลี่ยนสีค่ะพอเขาเปลี่ยนสีก็มันอยู่ที่อากาศค่ะบางครั้งก็เปลี่ยนช้าค่ะ เปลี่ยนสีก่อนนะคะอยู่หน้าเขาจะเขียวเหลือง
เข็นเอาเก็บฝ้ายมาแล้วก็มาเข็นเป็นเส้นใย พอเข็นเสร็จแล้วก็มาย้อมย้อมเสร็จแล้วก็ค่อยไปทอ มันก็ชิมได้ค่ะแต่สมัยนี้ไม่ค่อยชิมแล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นด่างมากๆหม้อมีความเป็นด่างสูง เข้มแล้วค่ะลงได้เลยสวย
ตอนนี้ทำการเปลี่ยนหม้อนะครับ
ย้อมเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม
เขียนหม้อค่ะ ดูเหมือนในนี่อยู่นะในหนังแม่มดอ่ะเขาไม่รู้สึกสีอ่ะ
ชอบสีเข้มหรือสีอ่อนคะ
คะ
ชอบเข้มหรืออ่อน
ไม่ต้องเข้มมากก็ได้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวคนหม้อนี้ก็พอ
ลายผ้าคามกันนะคะ ทำแบบทำมือเลยนะคะ แบบละเอียดประณีต
ค่ะ
มาแม่ผู้ใดไทยมัดดิ
นะคะ สำหรับท่านไหนที่มาจังหวัดสกลนครก็อย่าลืมแวะมา
ใครเป็นคนมัดเนี่ยมาไหม
ชมแล้วก็มาซื้อนะคะผ้าคามสกลนครนะคะ
วิลามัด
เดี๋ยวเราให้ดู
แรงเยอะวันนั้นน่ะมันนะ
ผ้าที่ทำ ย้อมเสร็จแล้วก็
หนูมัดเองแม่
กัดสีเสร็จแล้วค่ะ
สาวภูไทยมัดจ้ะ
มาแม่ผู้ใดไทยมัด
เราบอกว่าใครมัดมาแกะเองเด้อ
ใครมัดมาแกะเองได้
เฮ้ยสวยเนาะ
อุ้ยสวยนะ เป็นดอกเลยแม่
จะถอดถุงมือไหมแล้วก็เอานี่ไป
ก็ได้
จะแกะเองใช่ไหม
ก็ได้ค่ะ
อืม
เราได้ถ่ายรูป
ฉันจับได้แล้วมันล้างออก
ล้าง ล้างมืออีกรอบก่อนก็ได้ค่ะ
ฮะ
ล้างมืออีกรอบแล้วก็เช็ดใส่ผ้ากันเปื้อนก็ได้ค่ะหรือไม่ก็เช็ดใส่รอง
อันนี้เราใช้ไม้ไอศครีม
ค่ะใช่ค่ะสร้างลวดลายค่ะ
ไม้ไอศครีมสร้างลวดลายแล้วก็แกะลาย มาดูวิธีแกะลายกันนะคะ
แกะ
กันนะคะ
เราสูง
ขออนุญาตถ่ายคนสวยนะนี่คนสวยแกะ
เราสูง
ได้ไหมคะ
ลาย
ได้
นี่ค่ะ
มัดเองก็แกะเองค่ะ
เฮ้ยแสงสวยจัง
อืมมาเองแกะเองแล้วเองพอ
เรามัด นี่มาดูวิธีการ แกะลายผ้าครามนะคะ
ทุกคนเขามาช่วยลุ้นหันมองข้างหลัง
นี่ เรามาช่วยลุ้นกันว่าจะลายสวยไหม
หันมองข้างหลังค่ะคนลุ้นเยอะ
โอ้คนสวยแกะลายสวยค่ะ ทีนี้เราก็เอาไปตากผึ่งให้แห้งใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวซักค่ะซักให้แห้ง
ซักก่อนนะ
ซักให้หมาดแล้วเราก็จะใช้ได้เลยค่ะ
นี่ค่ะ ประณีตมากนะคะ กว่าจะได้แต่ละตัวนะคะเพราะฉะนั้นเวลาใครมา ซื้ออย่าต่อนะคะกรุณาอย่าต่อ
อย่าบ่นนะคะ
<laughs> อย่าต่อราคานะคะ คือมันทำยากนะคะ แล้วมันก็ต้องแบบ
ดึงตรงนี้ออกดึงไม้ออกเลยค่ะ
ดูสิคะเนี่ยค่ะเราทำมือนะคะ
ดึงตรงนี้ค่ะ
อ๋อดึงนี้เลย
ใช่
เพราะว่าไม่แก่
เวลาใครมาซื้อก็กรุณาอย่าต่อนะมันทำยากนะคะ
ค่ะ ค่อยๆคลี่ออก
เนี่ยเห็นไหมแกะลายออกมาแล้ว ไอ้นี่สวยไหมคะ นะคะ ฝั่งนี้สวย สวยนะคะนั่นน่ะ ฝั่งนี้สวย ให้แม่ฝั่งนี้เถอะ
นี่ค่ะ สวยมากค่ะ
ใช่ค่ะ เราก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เนี่ย เสร็จแล้วก็
นี่ตอนแม่ซักสวย
อ่ะมา โอเค
อันนี้จะเป็นขั้นตอนการซักนะคะ ซักทั้งหมดกี่น้ำคะคุณแม่
อ๋อ1 2 3 4น้ำที่ 5คือปรับผ้านุ่มกับ
1 2 3 4 5 โอเคค่ะ
ผ้าเป็นผ้านุ่ม
มีเครื่องอบไหมคะคุณแม่ มี โอเค พร้อมมาก
ปั่นแห้ง
เสร็จแล้วค่ะ เอาไปตาก
ตักเองไหม
แม่ตากให้หนูก็ได้ ใช้เวลาตากกี่นาทีคะคุณแม่
อุตส่าห์ถึงมาแล้ว มันไม่แห้งนะคะ ต้องเอากลับไปตากบ้านเนาะ
จ้ะ ได้ค่ะ
ดูลายเนาะ
สวยมาก ผลงานของวิลาสินีนะคะ ประมูลเลยค่ะ 20,000 ขึ้น
สวยมากเลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวรอนะคะ งานเราตากเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอามาคิดเงินตรงที่ช็อปเขาข้างในนะคะ สวัสดีค่ะ มาคิดเงินอันนี้ค่ะ
ใส่ถุงให้เลย
รวมยอดทั้งหมดวันนี้ก็คือ 500 บาทนะคะ เขามีกระเป๋าใส่ให้ด้วยนะ กระเป๋าผ้าดีมาก ถ้าใครมาก็แนะนำนะคะ จะได้แบบว่าเป็นของแบบว่าที่เราทำเองอะไรเงี้ย คือมันเป็นผลงานของเราอะไรเงี้ยค่ะ คือ 500 ก็คุ้มมากๆนะคะสำหรับผ้าพันคอผืนใหญ่ด้วย